แม่มัน ดูแม่มันดิพี่
หาผ้ามาห่อไป
ตัวละผืนเลยผมก็บอกอยู่พี่ ผ้ามันเยอะๆ
ไม่มันต้องเช็ด เปียกปุ๊บมันก็ต้องเปลี่ยนผ้าแล้วไง มี โยมแบงค์มี ไดร์เป่าผมไหม
เอ้ยยมมิงมี
ขอไปขอยืมเขามาไป
อะไร
ยืมยกได้ครับเพราะว่าถ้าอันนี้มันควรไม่แห้ง
ใด
โอ้ยแห้งเช็ดเข้าไปเช็ดเข้าไปน่ะ ผ้าน่ะเช็ดเข้าไป เดี๋ยวให้แม่มันเลียนู่นไปขุดหลุมให้มันทีนี่นี่ใต้กุฏินี่ตรงนี้นี่ ข้างหน้านี่แหละนี่
ตรงนี้เลยครับ
จากนั้นก็บนกุฏินู่นก็ได้ อยู่ข้างบน
เราจะเอาไปไว้กุฏิกุฏิแดงนั่นครับ
มันมีหมากี่ตัวอยู่นะครับอาจารย์
มีมันไม่กัดหรอกดูอีบี้อย่างพี่มันเช็ด
ไม่แต่ตัวมันแม่มันจะห่วงลูกไหม
มันก็ตามมาอยู่เหมือนเดิม นี่นะครับคุณโยม ก็เปลี่ยนที่อยู่ ให้มาอยู่นี่เดี๋ยวจะเก็บกันอยู่ครับ จะได้มาเก็บเนี่ย โล่งโจ้งเลยหลังพี่
เอาไว้ข้างล่างกุฏิห้องนี่แหละขุดหลุมลงไปนี่
โอ้
เอาบักจกมาไป
เอา พี่ทำไป สู้ๆ รักษาสัตว์ แทนทำวัด
หนูสบายตัวแล้วลูก เดี๋ยวอาบน้ำสบายตัวแล้วล่ะไม่มีอะไรเจาะหนูแล้ว เจาะก็น้อยลง
นู่นนะดูตัวนี้ด้วยสิ เนี่ย
หมดแค่นี้มันวะนี่
ครับอาจารย์มีแค่4ตัวเนี่ยครับ
โอ้ตั้ง7ตัวตายไปหมด3ตัวแล้ว
ตัวนี้บ่แม่นว่ามี4ตัวตั้งแต่แรกหรอครับอาจารย์
5ตัว
ได้ตัว7พูนเหลือแค่ไม่กี่ตัวเองครับอาจารย์ โอ้เย็นมือ ว่าดีว่าผมอยากให้ยืมไดร์เป่าผมมากเพราะว่าย่านโคนผม โคนขนมันจะบ่แห้งครับอาจารย์ แล้วมันจะเป็นอันนี้ต่อ
อ๋อสะอาดแล้ว เดี๋ยวก็ดีแล้วเราลูก มึงไม่ต้องมาเรียกมือกูดอก ไม่ต้องมาซึ้งใจกูปะนั่น มึงเรียกลูกมึงเนี่ย
อืมเราจะมือ
จะซื้อยา ซื้อยามาให้
ไม่ซื้อไอ้ตัวแป้งที่มันเป็นแป้งคนมันจะได้ป่ะพระอาจารย์
นั่นน่ะตรงกลางน่ะตรงให้มันอยู่ได้
แม่น อ้าวเน้นโอมไปใส่ละ
สั่นกัน
โอ้โห อาจารย์ผมหมดเราไปยังมันห่วง ผมหมดเราไปยังห่วง มันโดนน้ำแล้วมันยังผาเย็นขึ้น
แม่นมันหนาว เก็บไป ยังมาท่อนอุ่น
โอ้นอนสอนลูกเลยพี่
ก็เจ้าเห็นตรงกลางหรือเปล่าเจ้าแค่กดก่อนเพราะ ส่วนเดี๋ยวแม่มันก็กดเอง
พอนั่นดอกให้มันนอน ที่นี่ถ้ามันนอนอยู่นี่ มันสิ กัดตัวอื่น มุดเข้าไปไปเอาตรงหลุมเก่าน่ะตรงนั้นไป
กวดก็เล่นเล่นโอม
ไปพี่ เอาไปครับผม
เขาไปยัง
เอ้ยพี่ก็ต้องขอผ่านตัว
เขาไปยังหลวงพี่ขุดไปได้
ห่วย
หลวงพี่เป็นพาเดี๋ยวบ่แม่นเน่น เจ้าเข้าใจยังผิดหรือเปล่าเนี่ยโอม
เอ้ยอย่าไปงม เอ้ยพี่เตอร์
นี่
ไม่กลัวนะ
มันหลุมเก่านะมันลึกพอประมาณอยู่ดอกเดี๋ยวเอาผ้านี่ไปหนุนก็นอนได้แล้ว
ได้ครับอาจารย์
กวดออกมาเลย
หรือจะเอาไผ่พาที่นอนเก่าไหมครับอาจารย์
เคลียร์ที่ดินออกอีกนั่นหลุมเก่าของพวกมูนี่ล่ะ
อาจารย์ครับจะเอาผ้าที่หลุมเก่าได้ป่ะครับมาปูหรือว่าเปลี่ยนผ้าใหม่เลย
ผ้าที่หลุมเก่ามันสะอาดวะล่ะ
ว่าแน่ใจไหม
เปลี่ยนใหม่เลยเปลี่ยนใหม่เลย
พอดีครับอาจารย์
กวาดไปอีก ซ้ำนั่นน่ะ เวลาล่มแห้งๆมากมันก็หนาวลุงนี่เรื่องของเรื่องมัน เดี๋ยวค่อยหาวิธีการให้มันขึ้นไปนอนถึงกติปัญหาคือถ้ามันขึ้นนอนถึงกติยามมันกัดหมาน้อยมัน ห่วงหมาตัวอื่น
มันต้องเอาเข่าฟูงแต่แรกนะครับอาจารย์
โอ้ยเขาจะได้แล้วเพราะมันเกิดอยู่นี่อยู่แล้ว ปัญหามันเกิดเรา มันคาบมันก็ยอมให้เลี้ยงตั้งแต่แรกนะจะไปไว้คุณ
พ่อครับอาจารย์
ฮะ
พ่อบ่ครับ
เอาเสียมแล้วแซะอีกมันลึกลงไปอีกถ้ามันตื้นหลายเวลาฝนเวลาลมมันพัดมันถือ
เอาอันหน่อยป่ะเนี่ยโดม
ฮะ
เอาอันหน่อยป่ะ
เอาพี่
อันน้อยมันก็สิขุดบ่ขาวมันแข็งได้ เชาะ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 แล้วก็กวดออก
สู้ๆเนี่ยโดมหลวงพี่ขอไปซอยไปไหนเรื่อง
เอาเช็ดอีกรอบนึง ผ่าเช็ดมันอีกเป็นอีกรอบ อักเสบแน่นั่นแหละเดี๋ยวกันนั้นมันก็จะเริ่มหาย ถ้าสะอาดแล้วมันก็จะเริ่มหาย เอาตรงที่มันผ่าบ่เปียกเสร็จ
พ่อบ่ครับตรงนี้อาจารย์
แน่ยังตามมาอีกบ่เจ้า
เลิกอยู่แล้ว
เอาออกมาแล้วก็มาหาผ้าเศษผ้ามาใส่พอดี
ตัว ไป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 เจ้านี่ตามเขามายังนี่ อยู่คุมพื้นที่เหรอ
ตัวคุ้มพื้นที่
ไปหาเพิดไปถือมันว่าเปียกนะ
ศาลาตรงนี้นะมีมั้ง ศาลาเก่าอ่ะ เป็นของ เก่าภาพโยมบอย
ของเก่าอยู่หันบ่
นี่ อยู่ศาลาใหม่นี่หลวงพี่เอามาไว้
มันศาลาสิ
อาหารต้นบอกให้เอามาทิ้งไว้ถ้าเน่ต้องการตัวนี้ก็ไปเอามาเอง
กินน้ำมันเลี้ยงพระ
เช็ดแต่ทองเด้อ
หนาวเหรอ หนาวเหรอ
เจ้าลองน้ำมันเหี่ยงผาเราเจ้าลองไปอาบน้ำต่อมึงไหม ปาน้ำมันมวยไปละ
หัว
เดี๋ยวต้องให้แม่มันกินยาถ่ายพยาธิ ยาถ่ายพยาธิยาขี้เหื่อน
แม่ก็ไปขี่เงินได้อย่างพี่เสื้อป่ะ
เฮ้ยอาจารย์พูดอยู่แต่มึงส่งหนาเต็มทุกที
ไปเบิ้งได้ในตู้นะเบิ้งผ้าเก่าๆนี่ มีอีกบ่
จัมโบ้ เฮ้ยตัวนี้ โอ้ แมวมาขอลูกอยู่ที่นี่ครับอาจารย์
ยังอยู่อยู่บ่ล่ะ
ดูครับ
จีโต
อันนี้ตัวใหม่หรือตัวเก่าครับพระอาจารย์
ตัวเก่าอันละ
ที่พระอาจารย์พูดว่าเพิ่งขอดมันบอก
มันหอบไปหอบมาแล้วก็มันไปบ่รอดมันก็เอาขึ้นมาตัว
สุดท้ายต้องมาพึ่งใบบุญพระอาจารย์อยู่ดี
เอ็นที่ตัวเดียวครับอาจารย์
เหลือตัวเดียวบ่
ครับ
อีตัวแม่มันสีขาวๆน่ะบ่
บ่ครับตัวแม่กับลูกมันอีกตัวเดียวครับ
บ่
ครั้งแรกพระอาจารย์เห็นกี่ตัวครับ
ทั้งหมดแต่ก่อนมัน3ตัว มันคาบไปคาบมาตายที่หมด
ว่าแม่น ไม่ขาดไปทิ้งไว้หม้องอื่นบ่ครับพระอาจารย์
แม่ลูกไม้นั่นก็สี่ละ เอาดูผ้าพื้นใดที่มันเอามาได้ โน่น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  โน่นกุฏิอีจูดี้นู่น ลงไปลูกเบิ้งลูกจิตด้วยมันเหลืออยู่สักโตนะค่อยๆไปเบิ้งมัน
เหลือตัวเดียวครับอาจารย์เห็นอยู่ใต้กุฏิครับ
ฮะ
เห็นอยู่ตัวเดียวอยู่ใต้กุฏิครับ
ไปอยู่ใต้กุฏิ ฮะ
มันอาจจะหล่นเลยครับ
โอ้
อันนี้ได้บ่ครับอาจารย์ เรียบไร เปลี่ยนที่ให้มันอยู่ เปลี่ยนที่ให้อยู่นะครับ
พับผ้ามันดีซะก่อน เฮ็ดหยัง พับมันได้ระเบียบของผ้าซะก่อนที่มันจะว่างดี แต่สมมติกับกองอายุอายะอยู่ เฮ็ดหยังมันมีระเบียบแน่ๆ พับผ้ามันได้ฉากได้เหลี่ยมซะก่อนเถอะ
ได้แล้วครับ
เออน่ะไปหยิบมันมาป่ะนี่ เออมันจะได้อุ่น มันจะได้หาหยังมากันลมทางผีน้ำนี่เนี่ย หาไอ้ ประตูเก่าเวลาลมมันมาทางพี่มันจะไม่ได้หนาวเกินไปนี่
ปุ๊กเลย แหนนอนทางนี้แหนนอน แหนนอนทางนี้
เคใกล้ๆน่ะ เบอร์อะไรมาเนี่ย
ผมมีสี่ตัว
ไปนอน ให้ลูกอาบแดดอยู่นี่แหละบี้
ไปเอา ประตูเก่าเนี่ยมาบังตรงนี้เลย ตรงไหนก็ได้ที่เห็น บ่ได้ใส่
เดี๋ยวผมไปเอาที่ยุ่งก่อนครับ
เอาบี้นอนด้านข้างสิ
ออกมาออกมา ให้แม่มันตกลูกเขาบอกมานำไม่ปวดเสีย